วันนี้พวกเราไปเที่ยวทะเล แต่ฉันรู้สึกว่าวันนี้มันร้อนมากๆเลย ไปหาไอศครีมกินกันไหม เอาสิ แม่ใส่ไว้ในกระเป๋าเก็บความเย็นนั่นน่ะ แต่ทำไมแม่ล็อกกุญแจไว้ทั้งหมดเนี่ย เอาละครับ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจชายหาดแห่งนี้นะครับ ว่ามีปริศนาอะไรบ้าง มีต้นมะพร้าวนะครับ อ๋อ นี่ไงคุณแม่ คุณแม่ทำไมล็อกเอาไว้เนี่ย มีเด็กนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆปูเลย แต่ว่าตรงนี้เหมือนมีปริศนาอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราค่อยวนกลับมานะครับ อันนี้มีที่ปาลูกดอกด้วย พร้อมกับตัวเลขเยอะๆนะครับ มีของเล่นเขียวๆ มีหอยทากเหมือนที่ขุดทรายมันจมน้ำนะทุกคน โอ้โห มีปลากระโดดขึ้นมาด้วย แล้วตรงนี้เป็น surfboard แล้วก็มีของเล่นตัวจิ๋วๆอยู่ข้างล่าง มีลูกบอลชายหาด แล้วก็มีตัวเลข 3952 แล้วก็มีปราสาททรายอยู่ตรงนี้ มีปูอยู่ตรงโขดหินนะครับ แล้วก็มีหอยทากเกาะหินอยู่อ่ะเราเริ่มจากอะไรดี เก็บของก่อนมา เก็บของเล่นที่อยู่ตรงทรายก่อนเรียบร้อยนะครับ ตัวเขียวๆนี้ แล้วก็มีคันเบ็ดนะครับ คุยกระเป๋าของคุณแม่ซิว่ามีกุญแจไหมอ้าวไม่ใช่นะครับ มีคุกกี้นะครับ ไม่อยากกินตอนนี้ แล้วก็มีแปรงนะครับ อะไรสักอย่าง มีลูกดอกนะครับ เอาไปปาตรงนั้นแน่ๆเลยทุกคน โอเค น่าจะหมดแล้วนะไปสำรวจกันต่อดูเหมือนว่าตรงปูตรงนี้นะครับ จะมีปริศนานะครับ ที่เราบอกตอนแรกหมุนได้หรือว่าหมุนเส้นให้ตรงเดี๋ยวเราขยับมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะตรงเส้นนะครับ เย่เจ้าปูเดินได้แล้วโอ้โหเจ้าปูดีใจใหญ่ แล้วก็ไปที่กองทรายนะครับ ได้กุญแจมานะครับ ขอบคุณมากเจ้าปูแกที่ใจดีสุดๆไปเลยงั้นแกห้ามกินฉันเป็นเวลา1 เดือนละกัน <laughs> โอ้โหใครจะอดใจไหวนะครับ มาแก้ปริศนาตรงนี้กันก่อนดีกว่า เราแค่หมุนให้ตรงสัญลักษณ์กันใช่ไหมได้เลย ดาวก็ต้องอยู่กับดาวนะครับ หอยไปอยู่ฝั่งโน้นเปลือกหอย เดี๋ยวนะ ตรงนี้โอเค ดาวมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็สีเหลืองขึ้นไปข้างบนก่อน เอาสีม่วงขึ้นไปเจ้าหอยสลับที่กันตรงแล้ว ได้กุญแจมาแล้วนะครับ อันนี้ง่ายนะครับ เพราะว่ามีรูปให้ดูเลย อันนี้น่าจะเอาลูกดอกที่เราเก็บไว้นะครับ มาปาสีเขียวก่อนปาไปเลข5นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินปาไปเลข2แล้วก็เหลืออีกอันนึงเดี๋ยวนะอยู่ไหนอ๋อสีแดงอันนี้ปาไปที่เลข4นะครับมี3อัน4 2 5น่าจะเอาไปปลดล็อกอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นตัวเลข3ตัวเก็บของเล่นสีเขียวก่อนนะครับ เหมือนตุ๊กตาทหารเลยตรงนี้มีปลานะครับ ใช้คันเบ็ดหรือเปล่าเราเก็บมาหรือยังนะ เดี๋ยวนะ มีแต่ตุ๊กตาเขียวเจอแล้วนะครับ คันเบ็ดอยู่ตรงนี้ โอเค ฉันจะตกปลานะครับแต่ได้ของเล่นอื่นมาแทนนะครับ ที่ตักทราย <laughs> surfboard อันนี้มี3สีนะครับ แล้วก็เลอะด้วยทรายนะครับขอปัดหน่อยนะปื๊บเลข7นะครับโอ้โหเหมือนขูดอะไรสักอย่างนะครับตืด7 2นะครับปื๊บเลข5 7 2 5แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ข้างล่างเก็บก่อนนะครับเจ้าลูกบอลชายหาดนี้ช่างน่าสงสัยจริงๆเลยเป็นดาวนะครับ เดี๋ยวนะปื๊บอ๋อเราต้องเล่นนะครับ นี่ชิ่งกับดาวให้หมดปึ๋งปึ๋งขึ้นไป ฟึบจะได้กุญแจไหมอันนี้มาลุ้นกันนะครับปึ๊บเหลืออีก2ดาวนะครับเอาให้หมดปึ๊บดาวสุดท้ายปึ้งเอาไปทางโน้นซะงั้นอ่ะงานเราเล่นวอลเลย์บอลชายหาดไม่ค่อยเก่งเลยอันสุดท้ายอีกนิดเดียวโหไม่โดนนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับเราได้ทำการทำลายดาวมาหมดแล้วแล้วก็ได้กุญแจมานะครับมาไปกันต่อนะครับมีเลข3952แล้วตรงนี้มีปราสาทเราต้องล่อด้วยคุกกี้หรือเปล่านะเดี๋ยวนะลองดูปึ๊บอันนี้เป็นคุกกี้ไม่ได้นะครับหรือว่าเป็นตุ๊กตาทหารอันนี้ปึ๊บอ่ะอันนี้วางได้งั้นเราวาง3ตัวอันนี้ปึ๊บแล้วอันนี้วางตรงกลางได้กุญแจสีทองมานะครับส่วนตรงนี้มีเจ้าปูนะครับกับหอยทากเดี๋ยวนะหรือว่าเจ้าปูมันเอาอันนี้คุกกี้ลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่ากดไปมันวิ่งไปแล้วนะครับดีใจใหญ่เลยเข้าไปที่โขดหินได้กุญแจมานะครับสีส้มดูเหมือนว่าหอยทากนี่กดไม่ได้นะครับโอเคเราเก็บกุญแจก่อนวันนี้ฉันจะได้กินไอศครีมไหมเนี่ยงาได้แน่นอนต่อตอร์ปิโดสักอย่างโอเคขอไขกุญแจก่อนนะปึ๊บอันนี้แล้วก็สีทองอยู่ฝั่งนี้แล้วก็สีส้ม อันไหนสีส้มฝั่งนี้โอเคแล้วก็หอยทากอันนี้อยู่ทางนี้สีแดงอยู่ฝั่งเดียวกันแล้วแปรงนี่เอาไปทำอะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราขอไขปริศนาข้างบนก่อนละกันนะครับอันนี้ดูเหมือนรูปพิซซ่าเลยทุกคนเดี๋ยวนะมันเป็นรูปอะไรอ่ะเราต้องต่อจิ๊กซอว์ให้มันเหมือนกันใช่ไหมฟึบหมุนหมุนไปเรื่อยๆปึ๊บอันนี้หรือเปล่ากดถูกปึ๋งอ๋อเป็นหอยทากนี่ไงได้แล้วมีแม่กุญแจที่เป็นสีๆนะครับสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินมันต้องใช่แน่ๆอันนี้725นะครับสีชมพูสีเขียวสีน้ำเงินเหมือนกันเลย725เป็น surfboard นะครับโอเคแล้วเราก็เอาตัวเลขนี้ไปกรอกฝั่งโน้นนะครับไขปริศนากุญแจ7อันนี้สีชมพู7นะครับแล้วก็สีเขียว2เดี๋ยวนะ7อยู่ไหน6แล้วก็7นะครับแล้วก็2เอ้ยนี่มัน3 2ปึ๊บแล้วนี่ก็5 3 4 5โอเค7 2 5นะครับตรงไหมได้แล้วนะครับแล้วก็เหลือปริศนาที่เหลือนะครับโอ้โหเยอะมากๆปึ๊บอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะมีหอยทากแล้วก็ลูกมะพร้าวหัวใจอ๋อนับเลขแล้วก็อันนี้เป็นสีๆนะครับมีทั้งหมด3หลักนะครับเราไปตามหาเลข3หลักกันดีกว่าถ้าเจอเลขนี่คือใช่เลยอันนี้หรือเปล่า4 2 5นะครับเรียงกันเลยสีแดงนะครับสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะครับตามลูกดอกที่เราปาเลยเป็นสีๆนะครับมาเริ่มได้อันนี้ใช่ไหมปึ๊บ4อันนี้เลข4นะครับสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ2แล้วก็อันนี้เป็นเลข5นะครับ4 2 5ได้แล้วเย่ แล้วก็ส่วนข้างบนมี2อันนะครับเอาสีฟ้าก่อนละกันสีฟ้าอันนี้คืออะไรอ่ะกดเลขอันนี้ตื้อตรงกลางเป็นเลข1ข้างบนเป็นเลข2อันนี้เป็นเลข4เอาผิดเดี๋ยวนะอันนี้เลข8 1 2 3แล้วก็4ใช่ไหมอันนี้เป็น9เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็เดี๋ยวนะ7อยู่ไหน7อันนี้8เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะตรงกลาง1 2 3 4 5แล้วก็6 7น่าจะอยู่มุมซ้ายบนนะครับโอเคแล้วก็8อันนี้แล้วก็9อันสุดท้ายเย้เรียงเลขนะครับโอ้โห <laughs> มาครับปริศนาอันต่อมาสีเหลืองอันนี้โอ้โหเดี๋ยวนะมีตัวเลขไว้ให้แล้วเหรอเดี๋ยวนะงั้นเราต้องหาตัวเลขอันนี้หรือเปล่า3952นะครับแล้วเราก็เอามากรอกตรงนี้ที่เดิมเลย3นะครับแล้วก็9แล้วก็5แล้วก็2นะครับเย้ เดี๋ยวพวกนายก็จะได้กินไอติมแล้วรอแป๊บหนึ่งนะเราขอค้นตัวหน่อยมีอะไรไหมตรงนี้อันนี้กดทาอะไรไม่ได้เลยนะครับแปรงอันนี้ไม่ได้แล้วก็ฝั่งนี้เด็กคนนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับใช้แปรงไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวนะมันใช้แปรงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นจอบขุด คุณแม่ว่าไงคุณแม่ คุณแม่ไม่มีของให้นะครับ อ๋อรู้แล้วหรือว่าจะใช้กับเด็กคนนี้หรือเปล่าขุดทรายเหรอเราคิดว่าแปรงตลอดเลยนี่ไง เด็กเล่นทรายนะครับได้กุญแจมาโอ้โหขุดมานะครับพบกุญแจสีทองเยี่ยมยอดมากนะครับโอเคอ่ะเรามาไขอันนี้ก่อนนะครับปึ๋งแล้วก็เหลืออันสุดท้ายแล้วไหนขอดูหน่อยอันนี้หอยทากแล้วก็ลูกมะพร้าวแล้วก็หัวใจนะครับอันนี้นับเลขนะครับถ้าจำไม่ผิดเราเคยเล่นแบบว่าไอ้รูปแบบนี้ไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนับก่อนดีกว่าหอยทาก1ตัวลูกมะพร้าว3ลูกใช่ไหมอ่ะตอนนี้มี1กับ3นะครับอันนี้มีรูปหัวใจนะครับตรงคุณแม่นะครับกระเป๋ามีหอยทากอีกไหมแล้วก็รูปหัวใจใช่ปะอ่ะนี่ไงหอยทากตัวที่2นะครับมี2แล้วลูกมะพร้าวเดี๋ยวนะ3
Oh my God.
4 5ลูกมะพร้าว5ลูกแล้วนะครับอันนี้ไงรูปหัวใจเป็น2แล้วนะครับเดี๋ยวนะนี่ไงมีลูกมะพร้าวเพิ่มนะครับ5 6 7 8เป็น8แล้ว มาดูกันต่อหอยทากนี่ไงเป็นทั้งหมด3ตัวแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วมั้งโอเคแล้วเราก็มากรอกตัวเลขตรงนี้นะครับโอ้โหจำได้ไหมเนี่ยอันนี้มี3ตัวนะครับแล้วก็ลูกมะพร้าวมี8 4 5 6 7แล้วก็8นะครับแล้วก็รูปหัวใจเป็น2ดวงได้แล้ว382ปึ๋งขึ้นมาไหมไอศครีมนี่ไงออกมาแล้วนี่คือไอศครีมของพวกเรา ในที่สุดพวกเราก็ได้กินไอศครีมขอบคุณนะครับพี่ต่อตอปิโดโอ้ไม่เป็นไรโอ้ดีนะไอศครีมไม่ละลายไปก่อน <laughs>